Power on.
วิ่งตกใจ เออสวัสดีครับบอส
มึงทำอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ผมก็ทำงานไงครับ
ทำงานอะไรของมึง
ก็ ทำแบบนี้ครับก็อยู่แบบนี้ครับทำงานไง
ของในโกดังหายไปนี่มึงไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยหรือไงเนี่ยฮะ
รู้ครับแต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนี่ครับ
ไม่ได้เกี่ยวบ้าอะไรนี่กูจ้างมึงมาเป็นยามเฝ้าประตูนะเว้ย
ก็ใช่ไงครับบอสตอนนี้ผมมาสมัครงานกับบอสบอสก็บอกให้ผมเฝ้าประตูหน้าบริษัทไม่ได้บอกให้ผมไปเฝ้าโกดังซะหน่อยครับหรือถ้าจะให้ผมไปเฝ้าโกดังบอสก็ต้องจ่ายเงินผมเพิ่มด้วยนะครับ
โอ้ยกูรับมันเข้ามาทำงานได้ไงวะเนี่ย
อ้าวบอส ผมพูดถูกไหมล่ะครับ บอสจะให้ผมทำควบทีเดียวสองตำแหน่งแบบนี้ผมไม่ไหวหรอกนะครับสมัยก่อนตอนผมเลี้ยงวัวอยู่บ้านนอกผมก็ทำแบบนี้เหมือนกันแหละครับผมดูแลทีละหนึ่งตัวครับ ผมดูแลทีละสองตัวเนี่ยไม่ไหวครับผมทำไม่ได้
นี่มึงหมายความว่าที่กูเสียเงินจ้างมึงมาเป็นยามเฝ้าประตูเนี่ยมึงก็จะเฝ้าแค่หน้าประตูว่างั้น
ถูกต้องไงครับทีแรกผมก็เข้าใจว่าบอสจะให้ผมมาเฝ้าแค่ประตูหน้าบริษัท ถ้าผมรู้ว่าต้องไปเฝ้าประตูหน้าโกดังด้วยผมไม่ทำหรอกครับเงินเดือนแค่นิดเดียวเนี่ยจะให้ผมทำควบสองตำแหน่งโอ้ไม่มีทางหรอก
น้อยจมูกโต
โอ้บอสดูนั่นสิครับ
เอ้าเฮ้ยหยุดด้วย และนี่มึงมัวยืนนิ่งอยู่ทำไมวะมึงก็รีบตามไปดิ
เอ๊ะไม่ตามดีกว่าเพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูสักหน่อยเพราะไม่ได้ผ่านประตูหน้าบริษัทเพราะหน้าที่ของเราคือ เฝ้าประตูหน้าบริษัท <laughs> ไม่เกี่ยวกู ไปเถอะ หยุด ทำอะไร
เออ อ๋อคือผมมารับพัสดุครับพี่
มารับพัสดุ แล้วทำไมผมไม่เห็นตอนที่คนเดินเข้ามา ฮะ
เออ <laughs> พี่ครับเราคุยกันก่อนได้ไหมครับพี่
บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าคุณเข้ามาได้ยังไง
อ๋อคือ ผมปีนข้ามมาจากกำแพงด้านหลังบริษัทครับพี่
อ๋อ เป็นโจรนะสินะ ใช่ไหม
ครับ
แล้วตอนนี้คุณกำลังจะไปไหนเนี่ย
เออ ผมว่าผมจะทำมาเป็นรับพัสดุแล้วก็เดินออกจากที่นี่โดยผ่านหน้าประตูไปครับพี่ดังคำโบราณเขาบอกไว้ไงพี่เข้าตามตอกต้องออกตามประตูครับ
ไม่ได้เว้ย เข้าตามตอกต้องออกตามรูสิวะ มึงปีนกำแพงเข้ามาข้างหลังเนี่ยเพราะฉะนั้นมึงก็ต้องปีนกำแพงออกไปสิวะ จะมาเดินออกจากประตูที่อยู่ในความรับผิดชอบของกูได้ยังไง
ฮะ เออ นี่พี่หมายความว่าจะให้ผมปีนกำแพงออกไปเหรอครับ
ใช่ ถ้าปีนกำแพงออกไปอ่ะมันไม่เกี่ยวกับผมผมไม่ยุ่ง
อ๋อครับได้เลยครับพี่ไม่มีปัญหาครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เออ มี อะไรมีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่าครับพี่
ต่อไปอ่ะถ้าจะมาขโมยของในบริษัทเนี่ย ก็ปีนกำแพงข้างหลังเข้ามาแล้วก็ปีนออกไปห้ามผ่านประตูที่อยู่ในความรับผิดชอบของผมเด็ดขาดเข้าใจไหม
เข้าใจครับพี่
ไม่งั้นแล้วก็กูจะจับมึงส่งตำรวจแน่
ครับผม
รีบใส่หัวไปเลย